กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผม เจดาวเทียมนั่นเองนะครับนำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยมาให้พี่ๆรับชมกันนะ วันนี้เนี่ยผมนำเป็นเหรียญหล่อนะฮะที่เป็นเนื้อทองทิพย์ของหลวงปู่หมุนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพระหลักนะครับที่คนที่ชอบพระหลวงปู่หมุนเนี่ยอยากได้อยากเช่าอยากบูชามากๆนะฮะโดยวันนี้เนี่ยผมนำเป็นเนื้อทองทิพย์มาให้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูเช็คพระแท้กันนะฮะว่าจะแท้ยังไงกับ ห้า วิธีการดูเหรียญหล่อเลยครับพี่ไปกันเลยครับ ไป
เจดาวเทียมรับเช่าพระให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องส่งเข้ามาทาง ไลน์ แอทเจดาวเทียม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
ถ้าเหรียญหล่อเนื้อทองทิพย์เนี่ยนะฮะหยิบมาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมอยากให้สังเกตนะก็คือสีของพระนั่นเองนะฮะโดยรุ่นนี้เนี่ยเป็นทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์จะมีลักษณะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะนำทองทิพย์เนี่ยไปรมดำอีกที เพราะฉะนั้นเนี่ยพระจะต้องมีความเหลืองหรือดำประมาณนี้นะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่ารมหนารมบาง เรามาลองดูที่องค์พระก่อนนะครับ เล่นพยายามเล่นให้เดิมที่สุดนะฮะก็ถ้ารมดำมาสภาพแบบนี้นะครับเห็นไหม คือผ่านกาลเวลามาเนี่ยพระมีละยี่สิบปีแบบนี้นะฮะ เราจะต้องดู ลักษณะการรมดำเห็นไหมสีรมดำกับสีทองเหลืองเนี่ยเขาจะติดกันแบบนี้นะฮะ นี่ จะติด ให้เห็นแบบนี้นะครับเห็นไหมรมดำเดิมๆนะฮะชั้นเดียวแบบนี้นะครับ อ่า ดูลักษณะผิวพรรณก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกก็คือพระเนี่ยจะต้องมีความดำจากการรมดำนะครับ ออกน้ำตาลหรือออกเหลืองประมาณนี้นะครับ จะไม่มีสีโทนอื่นนะฮะเห็นไหมหน้าหลังเขาจะสีโทนเดียวกันเลยนะครับ นะ ทีนี้นะครับจุดที่สองนะครับก็คือความคมขององค์พระนั่นเองนะครับ เห็นไหม ผมจะลองตะแคงข้างให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ พระเนี่ยจะมีความลึกประมาณหนึ่งเลยนะครับ คุณเห็นจากข้างๆไหม ทั้งสองด้านนะครับ พระเนี่ยจะมีความลึกแบบนี้นะฮะ นี่ตะแคงข้างๆเห็นไหมยิ่งใต้ฐานหลวงปู่เนี่ยยิ่งลึกนะครับ พระจะต้องมีความลึกนะครับ เหรียญเนี่ยเขาจะมีลักษณะของ ขอบเนี่ยที่เว้าลึกลงไประดับหนึ่งเห็นไหมครับ พื้นผิวเหรียญเนี่ยเขาจะเว้าลงไปนะ อันนี้ก็ดูความลึกประมาณนี้ได้นะครับ จุดที่สามนะครับ จุดที่สามก็คือฟอนต์ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ ที่ระลึกรศสองหนึ่งแปดหลวงปู่หมุนนะ ความห่างของตัวหนังสือเนี่ยจะต้องเท่านี้เท่านั้นนะครับ ตัวหนังสือจะต้องมีความห่างประมาณนี้ แล้วก็ ตัวรศนะฮะจะต้องสองหนึ่งแปดเท่านั้นนะฮะ จะไม่มีรศแบบอื่นนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขอื่นเนี่ยอาจจะเป็นย้อนยุคนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ก็จำให้ดีนะครับว่าเป็นสองหนึ่งแปดนะครับ จุดที่สี่นะครับที่ผมอยากแนะนำก็คือโค้ดนะครับกับตัวเลขนะครับผมอ่าเรามาลองส่องเข้าไปที่ตัวโค้ดกันนะครับ ตรงนี้เขาจะต่อโค้ดหยดน้ำนะครับ ก็มีในรูปหล่อของหลวงปู่หมุนเช่นกันนะ รูปหล่อรวยทันใจนะครับ นี่เห็นไหม ฟอนต์ก็จะเป็นลักษณะเหมือนหยดน้ำแบบนี้นะครับเขาจะโค้ดก็จะเป็นลักษณะหยดน้ำนะเขาจะเรียกว่าโค้ดหยดน้ำนั่นเองนะฮะ นี่ครับ จำไว้ให้ดีนะครับผมโค้ดเนี่ยต้องเป็นลักษณะการตอกลงไปนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวเลขนะครับสามแปดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเลขแบบนี้ ก็ต้องจำฟอนต์ให้ดีๆนะครับ ลักษณะของฟอนต์รวยทันใจเนี่ยจะมีความเหลี่ยมเห็นไหมครับ ความเหลี่ยม อ่า เลขสามก็เหลี่ยมเลขแปดเลขหนึ่งเหลี่ยมทั้งหมดนะฮะจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมจุดที่ห้านะครับก็คือองค์ประกอบโดยรวมของเหรียญนะฮะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นการหล่อนะครับโลหะเข้าไปนะองค์พระเนี่ยเขาจะมาเป็นก้านๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เราควรดูนะครับก็คือใต้ฐานแบบนี้ฮะเห็นไหมเขาจะมีเหมือนเคยติดช่อมานะครับเขาจะตะไบออกเห็นไหมครับเขาจะนูนกว่าปกตินะครับเขาจะมีการเก็บงานนะนี่ฮะแล้วดินนะครับจะต้องอยู่ที่องค์พระนะครับองค์พระเนี่ยจะต้องมีดินเดิมๆนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมส่องดินให้ดูนะเป็นดินดินไทยนะครับที่อยู่ในเบ้าเห็นไหมครับจะติดตามองค์พระแบบนี้นะครับองค์นี้ถือว่าหล่อสวยมากนะเห็นไหมหล่อติดเม็ดตาหลวงปู่เนี่ยต้องถือว่าคมมากแล้วนะครับเนี่ยประคำต่างๆนะครับเห็นไหมครับพื้นผิวเนี่ยก็จะมีตะปุ่มตะป่ำนะครับก็ขึ้นอยู่กับโลหะที่หล่อเข้าไปด้วยนะครับว่าอาจจะมีปะทุไหมหรือว่าเป็นรอยดินต่างๆที่อยู่ตามเบ้านะครับแต่ดินบางส่วนเนี่ยก็จะติดมากับองค์พระแบบนี้นะครับซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบดินเขาก็มีแกะออกก็มีนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะครับว่ามีดินเดิมเนี่ยสวยกว่านะครับนี่เห็นไหมถ้ามีดินเนี่ยต้องถือว่าเป็นพระที่เต็มฟอร์มนะครับสมบูรณ์แบบเห็นไหมมีดินหมดนะครับตามจุดต่างๆอันนี้เป็นเสน่ห์ของเหรียญหล่อนะครับต้องมีดินนะครับอ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ออกไปไปออกบัตรของพี่ป๋องมานะครับนี่เห็นไหมเหรียญหล่อสามแปดหนึ่งนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับอันนี้ก็ประกันอ่าพี่ป๋องเขาก็ออกแท้เป็นสากลอยู่แล้วนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดมีเหรียญหล่อแบบนี้นะครับผมรับเช่าหลักแสนขึ้นไปเลยนะครับตามสภาพถ้าสภาพนี้นะหลักแสนขึ้นไปนะครับทักมาสอบถามได้นะครับรับรองว่าไม่มีตกควายแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย